ไขข้อสงสัยอาวุธปืนนั้นจะทำให้เสียเปรียบแล้วก็ดูอ่อนแอในการต่อสู้ระดับสูงหรือเปล่าครับและอาวุธปืนนั้นครับสามารถใช้ร่วมกับฮาคิได้หรือเปล่าครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงเรื่องการใช้ฮาคิกับอาวุธปืนนะครับก็เนื่องด้วยมีแฟนเพจเนี่ยเขาคอมเมนต์ถามมานะครับอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใช้ปืนในโลกวันพีซครับปืนเนี่ยมันมีระดับไหนบ้างครับอาวุธปืนนั้นเคลือบฮาคิได้ไหมครับตัวละครหลายๆตัวในเรื่องเนี่ยน่าจะสามารถหลบกระสุนได้ทันครับเพราะว่าถ้าแบบคนเก่งๆเนี่ยมันจะมีฮาคิสังเกตใช่ไหมครับและไอ้คนแบบใช้ปืนเนี่ยมันจะยิงโดนเขาหรออะไรอย่างนั้นนะก็เป็นคอมเมนต์ที่น่าสนใจครับผมผมก็เลยอ่ะขอเอาคอมเมนต์นี้เนี่ยมาทำเป็นคอนเทนต์กันแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องหลักๆนี้ก่อนครับว่าอาวุธปืนใช้ฮาคิได้ไหมครับแล้วอาวุธปืนนะครับจะไปใช้ต่อสู้โจมตีกับคนเก่งๆกับการต่อสู้ระดับสูงได้หรือเปล่านะอธิบายเรื่องการใช้อาวุธปืนกับฮาคิก่อนครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้นะครับการใช้ฮาคิกับอาวุธปืนเนี่ยก็จริงๆแล้วไม่ได้มีประเด็นแต่อย่างใดครับแล้วในเรื่องเนี่ยเขาก็สื่อออกมาครับว่าอาวุธที่แบบเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับอาวุธแบบที่เป็นแบบการขว้างปาเนี่ยมันก็ใช้ร่วมกับฮาคิได้ครับยกตัวอย่างอย่างเช่นเจ้าเบิร์นดี้เวิร์นครับเจ้านี่เนี่ยก็เคยต่อสู้กับลูฟี่ในภาคพิเศษนะครับเราก็จะเห็นว่าเบิร์นดี้เวิร์นเนี่ยมีการหยิบหินขึ้นมาปาหินใส่ลูฟี่ครับแล้วเราก็จะเห็นว่าหินอันนั้นเนี่ยเบิร์นดี้เวิร์นเนี่ยมีการใส่จิตคุกคามลงไปครับก็คือการใส่ฮาคิลงไปในหินครับพอปาหินใส่ลูฟี่ครับ combo เข้ากับพลังผลปีศาจนะครับลูฟี่เนี่ยก็โดน damage เข้าไปเต็มๆนะครับเพราะนั้นครับผมก็เป็นอะไรที่ make sense นะครับสำหรับของที่มันอยู่ในมือนะครับถ้าเราใส่จิตคุกคามลงไปใส่ฮาคิลงไปครับพอเราเอาไปปาใส่ศัตรูพอเราเขวี้ยงไปโจมตีศัตรูนะครับมันก็จะยังคงมีฮาคิอยู่นั่นเองครับเปรียบเทียบอีกกรณีหนึ่งครับมาร์กาเร็ตนักรบแห่งเผ่าคูจาครับมาร์กาเร็ตเนี่ยก็จะใช้ธนูแล้วก็ลูกดอกเป็นอาวุธใช่ไหมครับเราจะเห็นว่ามาร์กาเร็ตเนี่ยยิงลูกดอกไปใส่หินนะครับหินก็แตกครับมาร์กาเร็ตยิงลูกดอกใส่ต้นไม้ครับต้นไม้ได้ถึงกับพังนะผมต้นไม้แบบแม่งโค่นทั้งต้นนะครับแล้วพอลูฟี่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมลูกดอกมันแรงจังนะครับพลังทำลายล้างมันสูงจังนะครับลูฟี่ก็เอาลูกดอกมาหักนะครับก็ปรากฏว่ามันก็เป็นลูกดอกธรรมดานั่นเองครับโดยมาร์กาเร็ตก็บอกว่าลูกดอกนะครับมันใส่จิตคุกคามลงไปครับมีการหุ้มฮาคิเอาไว้นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นครับก็จากกรณีคล้ายๆกับเบิร์นดี้เวิร์นนั่นเองครับจับลูกดอกอยู่ที่มือครับใส่จิตคุกคามลงไปยิงลูกดอกออกไปครับมันก็จะมีพลังทำลายล้างที่สูงมากขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับในกรณีเดียวกันครับถ้าเป็นอาวุธปืนครับสำหรับผู้ที่ใช้อาวุธปืนนะถือปืนอยู่กับมือครับก่อนยิงนั้นก็ใส่จิตคุกคามลงไปในกระสุนปืนครับพอยิงกระสุนออกมานะครับผมกระสุนนั้นก็จะมีจิตคุกคามมีฮาคิใส่อยู่ด้วยนั่นเองครับการโจมตีก็จะรุนแรงขึ้นครับยิงใส่สายโลเกียถ้าโดนนะครับก็จะสามารถทำ damage ใส่พวกสายโลเกียได้ด้วยนั่นเองครับต่อมาครับประเด็นที่ว่าอาวุธปืนเนี่ยจะสามารถยิงคนเก่งๆได้ไหมครับไอคนที่แบบเก่งๆใช้ฮาคิสังเกตได้เนี่ยก็น่าจะหลบอาวุธปืนได้ใช่ไหมครับเพราะว่าอาวุธปืนเนี่ยแบบกระสุนเนี่ยยิงไปกว่าจะถึงตัวศัตรูอย่างนี้นะครับศัตรูเห็นลูกกระสุนแล้วศัตรูหลบได้แล้วนะครับผม จริงๆต้องบอกว่าคนที่ใช้อาวุธปืนเก่งๆในโลกวันพีซคือโอ้มีหลายคนนะแล้วแบบเก่งๆหลายคนนะครับแล้วก็แบบเป็นพวกระดับแม่ทัพจักรพรรดิอ่ะเออเป็นระดับผู้บริหารของกลุ่มจักรพรรดินะครับไม่ว่าจะเป็นยาซบนะครับเป็นเบคแมนนะครับผมแวนออก้าครับหรือแม้แต่ตัวอีโซเองครับอีโซนี่ค่าหัวนี่ระดับทะลุห้าร้อยล้านนะครับตรงนี้ต้องอธิบายครับว่าพอเป็นการต่อสู้ระดับสูงนะครับคนที่ฝีมือไม่ถึงกับห่างกันมากนะครับคนที่มันแบบแข็งแกร่งมากๆเป็นระดับ top top แล้วนะครับต่อให้มีฮาคิสังเกตก็ตามทีครับมันก็ไม่ได้แปลว่าจะสามารถหลบการโจมตีของศัตรูได้สักทุกครั้งไปครับหรือแม้แต่กระทั่งคนเห็นอนาคตเองเนี่ยก็ยังสามารถโดนโจมตีได้ด้วยซ้ำไปครับยกตัวอย่างเช่นไคโดครับตัวไคโดเองเนี่ยนอกจากจะมีฮาคิสังเกตแล้วครับตัวไคโดเองนั้นยังเห็นอนาคตได้ด้วยซ้ำไปครับก็อ้างอิงจากเนื้อหาในมังงะเลยครับไอตอนที่ลูฟี่เนี่ยมันเห็นอนาคตใช่ไหมครับเจ้าไคโดเนี่ยก็พูดกับลูฟี่ครับว่าอย่าคิดนะว่าลูฟี่เนี่ยเป็นคนที่เห็นอนาคตได้คนเดียวนะนั่นก็แปลว่าฮาคิสังเกตของไคโดเนี่ยก็สามารถเห็นอนาคตได้ในช่วงระยะเวลาข้างหน้าแวบหนึ่งด้วยเหมือนกันครับแต่เราก็จะเห็นว่าไคโดเนี่ยพอต่อสู้หนึ่งหนึ่งกับลูฟี่ใช่ไหมครับมันก็แบบพอๆกันทัดเทียมกันนะครับไคโดเองก็โดนลูฟี่โจมตีไปหลายดอกครับไคโดเองก็โดนคิลเลอร์โจมตีโดนท่าอาชูล่าของโซโลอะไรอย่างนี้ครับผมนั่นก็แปลว่าพอเป็นการต่อสู้ระดับสูงเข้าใจไหม มันก็ไม่ใช่ว่าจะหลบการโจมตีของศัตรูได้สักทุกครั้งไปนะครับผมพอมันแบบเป็นการต่อสู้ตึงๆนะครับมันก็ต้องมีโดนกันบ้างอยู่แล้วครับตอนต่อสู้กับก้าปอกดาบแดงครับไคโดเองก็ไม่ถึงกับขั้นแบบแหมเก่งเหลือเกินหลบการโจมตีได้ทุกดอกกันสักขนาดนั้นครับเราก็จะเห็นว่าพวกก้าปอกดาบแดงเนี่ยก็จะมีการโจมตีโดนไคโดหวดไคโดได้ในหลายต่อหลายครั้งเลยด้วยซ้ำไปครับหรือแม้แต่อีโซอ่ะอีโซใช้อาวุธปืนใช่ไหมครับในตอนที่อีโซยิงไคโดเนี่ยก็เห็นว่าสามารถยิงโดนไคโดได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับผมก็นั่นแหละครับผมต่อให้เป็นผู้ใช้อาวุธปืนครับถ้ามีฝีมือดีนะครับฝีมือระดับสูงนะครับมันก็สามารถที่จะเล็งยิงโจมตีศัตรูได้อยู่แล้วครับแล้วก็ลองดูครับว่าสำหรับคนอื่นๆที่แบบดูแล้วแบบเก่งมากๆแน่ๆครับผมอย่างแวนออก้าครับผมไอ้เจ้านี่นี่ออกแนวแบบเป็นเหมือนระดับมือพระกาฬอ่ะออกแนวแบบมือไรเฟิลยังไงอย่างนั้นนะครับผมปืนนี่น่ากลัวมากนะโอกาสในการยิงโดนศัตรูโอกาสในการยิงเข้าเป้าครับผมเปอร์เซ็นต์มันสูงอยู่แล้วครับแล้วคนที่ใช้อาวุธปืนเป็นหลักครับอย่างยาซบหรือว่าเบนเบคแมนครับเจ้าคนพวกนี้ครับฝีมือระดับสูงครับเป็นระดับ top top ของโลกอยู่แล้วนะครับแน่นอนครับว่าพอเขายิงศัตรูนะครับมันก็ต้องมีการโจมตีที่มีประสิทธิภาพครับแล้วก็สามารถสร้าง damage ใส่ศัตรูได้ครับต่อให้ศัตรูหลบได้บ้างนะมันก็ไม่ได้แปลว่าโอ้โหยิงสิบนัดแม่งหลบได้สิบนัดใช่ไหมครับก็อาจจะมีบางนัดที่โดนบ้างอาจจะมีบางนัดที่ศัตรูหลบได้บ้างครับแต่คือผมจะบอกว่าโดยภาพรวมนะครับผมอาวุธปืนเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำให้เสียเปรียบในการต่อสู้อยู่แล้วได้นะครับมันก็จะเหมือนกับการต่อสู้ทั่วไปนะผมที่มีการผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับเพียงแต่ว่าคนที่ใช้อาวุธปืนนะครับสไตล์การต่อสู้เนี่ยมันก็อาจจะแตกต่างกันไปครับก็อาจจะเว้นระยะห่างนะครับพยายามทิ้งระยะเน้นการโจมตีระยะไกลอะไรกันไปครับก็น่าจะเป็นสไตล์การต่อสู้ที่พวกคนใช้อาวุธปืนเนี่ยเขาถนัดนั่นเองครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นั่นเองครับผมก็เป็นการไขข้อสงสัยครับสำหรับคนที่มีการคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานั่นเองครับส่วนเรื่องประเด็นที่ว่าอาวุธปืนในวันพีซเนี่ยมีกี่แบบมีกี่ประเภทนะ เดี๋ยวขอทำแยกในคลิปหน้าครับผมขอไปหาข้อมูลขอไปรวบรวมข้อมูลก่อนนะสุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ